สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาชวนกิน ส้มตำปลาร้า กันนะคะ เราไม่รู้จะใส่ไมค์ตรงไหน มันถึงหายใจเข้าหายใจไม่ออก เออหายใจเข้าแล้ว หายใจเข้าหายใจออกมันไม่โดน ส้มตำเผ็ดๆปลาร้าปูนากัน ผักมาเป็นสวนอีกแล้ว มาค่ะเพื่อนๆ โอ้ มากินกัน ปลาเป็นตอนๆ เนี่ยเพื่อนๆบอกว่าทั้งกินทั้งเกาหลัง เวลาเรากินนะ เราก็จะใช้มือนี้ เวลาเราเกาหลังเราจะใช้มือนี้ เออ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนที่เวลาเราจับเส้นนะ ไม่พูดเยอะ นะคะ ไม่พูดเยอะ เกลียดพูดเยอะ กินดีกว่า <coughs> เพื่อนๆเป็นไงกันมั่งเงียบไหม สถานการณ์ในฮอลแลนด์ตอนนี้ ตัวใครตัวมัน <laughs> นายกไม่ยอมปิดประเทศ เขาบอกปิดไปก็หนีไป ก็หนีมันไม่พ้น สู้เรามาต้านมันดีกว่า เหมือนประมาณว่าให้คนที่ติดเชื้อแล้วอ่ะ พอรักษาหายดีแล้ว ก็ไปดูแล คนที่เพิ่งติดอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพราะตอนนี้ที่เนเธอร์แลนด์ร้านอาหาร โรงเรียนปิดสามอาทิตย์ ปิดตั้งแต่ สิบหก มีนาถึง หก เมษายน นะคะ เปิดแต่พวก โรงพยาบาล พวก apotheek พวกซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเปิด นะคะ เปิดแต่แต่ด้านแบบเนี้ย ด้านที่บริการช่วยเหลือประชาชนอ่ะเขาจะเปิด อืม เขาบอกว่า ต่อให้เขาปิด สมมุตินะว่าเขาปิดประเทศปีหนึ่งอะ เดี๋ยวปีหน้ามีคนมีคนเข้ามามันก็นำเชื้อเข้ามาอีกอะเขาก็เลยไม่ปิด เขาใช้มาตรการควบคุมเอาเขาบอก ก็ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือตัวใครตัวมันล่ะตอนเนี้ย <laughs> อืม ช่วยเหลือตัวเองไปก็แล้วกัน เขาไม่ได้พูดว่าช่วยเหลือตัวเองนะ คือเราพูดหมายถึงว่า เราพูดโดยรวมๆหมายถึงว่า ก็เหมือนว่า พวกเราต้องดูแลตัวเอง พวกเราต้องดูแลตัวเอง นะคะโดยลด การ ฮะ ว่างไอ้พล เออพอดีลูกสะใภ้มา มาเอาเอกสารนะคะ ก็คุยถึงเรื่องรัฐบาลต่อนะคะว่า เขาก็พูดในประมาณว่าให้ดูแลตัวเองกันดีๆลดการเสี่ยง โดยไม่ไปในที่ชุมชน ไม่ไม่ไม่ไปในที่เอ่อคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เขาบอก ต้องให้ปิดประเทศ พอเราเปิดประเทศปุ๊บ เดี๋ยวคนอื่นเป็นคนอื่นก็เอาเชื้อมาอีกอ่ะมันไม่มีที่สิ้นสุด ทางที่ดีอ่ะก็คือว่า เราต้องคือคือคือพูดพูดได้ง่ายๆว่าเราต้องยอมรับมันและอยู่กับมันให้ได้อืม คือเขาพูดมาในทำนองประมาณนี้นะคะ นายกเขาพูด ถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านก็คือ ดูแล ตัวตัวใครตัวมัน <laughs> ดูแลตัวเองด้วย <laughs> ตัวใครตัวมันนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะนะ แต่เขาก็บอกว่า ถ้าธุรกิจอ่ะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงแบบเนี้ย เขาก็เหมือนว่า จะผ่อนผันอนุโลมอะไรอย่างเงี้ย ช่วยแก้ปัญหาให้ อืมในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เขาก็จะพูดมาในทำนองประมาณนี้ ก็เขาไม่ปิดประเทศอ่ะ นะคะไม่ปิดประเทศเราก็ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาจะปิดประเทศนะคะ เพราะว่า อย่างที่เขาบอกแหละเขาก็พูดถูกนะว่าถ้าถ้าปิดไปอ่ะมันก็หนีหนีไม่พ้น สู้เรายอมคือสู้เรายอมรับแล้วต่อสู้กับมันดีกว่า อืม แต่เขาอ่ะ จะใช้มาตรการควบคุมเอาอ่ะฮะ มาตรการควบคุมแบบไหนอ่ะ นี่ไง ปิด ปิดผับ ปิดบาร์ปิดคาเฟ่ปิดร้านอาหารนะคะ แล้วก็ เอ่อ อ่า บอกประชาชนงดเลี่ยง เลี่ยงไปในที่ ไปในที่ชุมชนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเลี่ยงเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ ก็ไม่ได้แบบ ห้ามถึงขนาดว่าห้ามออกไปทำงานห้ามออกไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าให้รีบไปรีบกลับถ้าไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ย ตอนนี้ซุปเปอร์มาร์ทก็เปิด มีซุปเปอร์มาร์ทมีโรงพยาบาลมีพวก apotek เปิดนะคะ พวกทางบริการ ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยหน่วยงานแบบนี้เขาจะเปิดนะคะแต่ว่าถ้าพวกร้านอาหารอะไรเงี้ยปิด คาเฟ่ปิด ผับบาร์ก็ปิด นะคะ โรงเรียนก็ปิด มันก็เหมือนทั่วประเทศเหมือนประเทศอื่นๆนั่นแหละ นะคะ เขาก็พูดถูกนะ ว่า เราปิดประเทศไปมันก็หนีมันไม่มันไม่ได้เพราะว่าถ้าเราเปิดประเทศมา มันก็มาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับและอยู่กับมันแล้วก็ใช้มาตรการควบคุมเอา แต่เราก็โอเคนะไม่ปิดหรือไม่ปิดเราก็โอเคนะ ปิดก็สงสาร คนที่เขาทำธุรกิจเนาะ อืม ไม่ปิดพวกเราก็แย่ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นกับพวกผู้สูงผู้ป่วยผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ย คือคนที่อ่อนแอ คนที่อ่อนแออะนึกออกปะ จะเป็นจะไปเร็ว คนที่ตายตายก็ อายุเยอะกันแล้วไง อืม มันเหมือนโรคหาเลยเนาะ โรคหามันลง เราทำให้คนทั่วโลกเป็นนะ นะคะ เมื่อกี้ลูกลูกสะใภ้มา บอกว่า เราเอาเดตตอไปฉีดนาง <laughs> เราเราให้นางถอดรองเท้า นางก็หัวเราะ บอก please take your shoe off <laughs> นางหัวเราะ นางเข้าใจเหรอ เอาฉีดหมดทุกอย่างเลย มันจะมันจะคุยไม่ได้กินผัก แล้วแกนายก ที่ที่ที่บ้านเราอะ แล้วก็ เอ่อแสดงความ คือเหมือนยกย่องอะนะ คนที่เสียสละอย่างเช่น พนักงานที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต ตำรวจ หน่วยสาธารณภัยที่คอยช่วยเหลือ พวกแพทย์ พวกหมอบ้าน กระทรวงสาธารณสุขต่างๆอะไรเงี้ย แกก็บอกว่าบุคคลพวกนี้ควรจะยกย่องเพราะว่า เขาเสียสละ เสี่ยงที่จะติดเชื้อนะคะอย่างพนักงานที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาก็หยุดไม่ได้นะเพราะเขาต้องขายของให้พวกเราอะไรเงี้ย เขาเสี่ยงที่จะติดเชื้อ มากกว่าพวกเราอืม อย่างพวกเด็ก นักเรียนที่มีพ่อแม่ทำงานด้านที่เอ่ยมาเนี่ย รัฐเขาจะดูแลให้พิเศษนะฮะ รัฐเขาจะดูแลให้พิเศษ ลุงฮันยังต้อง ลุงฮันคุยกับลูกค้ายังลุงฮันยังต้องใช้สกายเลย แกไม่ใช้ WhatsApp นะ แกใช้สกาย คุย ตอนสมัยแกจีบเราใหม่ๆแกก็ใช้สกายอะ ไปเลยก่อนจะหาว่าตด ถ้าปิดทันก็ทันนะถ้าปิดไม่ทันก็คือเลอออก โอ้ย เผ็ด โอ้วันนี้ลืมผักไปเลยมัวแต่คุย ลืมกินผัก คิดง่ายๆ อะไรจะเกิดก็เกิดต้องสู้กับมันให้ได้ เราต้องอยู่ได้ คนอื่นอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้ เราต้องสู้ไปด้วยกันนะ สู้สิ มาถึงจนขนาดนี้แล้ว ก็ต้องสู้นะบอกไว้เลย อย่ายอมแพ้นะคะเพื่อน อย่ายอมแพ้ เราจะต้องสู้ ไปด้วยกัน นะคะ เราต้องชนะมัน พูดง่ายๆคือ ตอนนี้ โอ้ไปเลยก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ คือตอนนี้ เราอย่าเพิ่งต่อต้านนะนะคะ ต่อต้านอะไรเราต้องช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนายกที่ เมืองไทยหรือนายกที่เมืองนอกนะคะอย่าเพิ่งต่อต้านอะไรตอนนี้เราทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจช่วยกัน พาวิกฤตนี้ไปให้ไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สงสารคือเราเข้าใจอยู่นะว่าเพื่อนๆสถานะที่เมืองไทยตอนนี้เป็นยังไงแต่อย่าเพิ่งต่อต้านอะไรเลยนะคะ ให้มันผ่านวิกฤตนี้ไปได้ก่อนแล้วเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ คนไทยชอบด่ากันบนโซเชียลมันคงไม่เป็นหรอกมั้ง เป็นน้อยคนไทย เป็นแต่เป็นน้อย ไม่ต้องแทะปูทีหลัง บอก มัวแต่คุยจนลืม กินผัก เราต้องรอดูหลังวันที่หกเมษาว่าตกลงเขาจะยังไงต่อ เมื่อวาน เมื่อวานวันที่สิบห้าใช่ไหมวันนี้วันที่สิบหก ใช่ไหม วันนี้วันที่สิบเจ็ด อยู่บ้านจนลืมวันลืมคืนแล้ว ตอนวันที่สิบหกอ่ะ มีผู้ติดเชื้อสองร้อย ขึ้นมาเยอะมากเลยสองร้อยกว่าคนเพิ่มมา วันก่อนๆนู้นร้อยกว่าคนร้อยกว่าคน เนี่ยมีวันที่สิบหกมีผู้ติดเชื้อ สองร้อยกว่าคน แล้วคนตายรวมกันที่เนเธอร์แลนด์ ตอนวันที่สิบหกนะ ยี่สิบสี่คน นะคะก็จะหลังจะอัปเดตหลังบ่ายสองทุกวัน เพราะฉะนั้นเราจะรอ เราเอาอัปเดตแล้วค่อยมาบอกเพื่อนๆ ดีนะ เรามีอ่า Wi-Fi มี YouTube มี Facebook เป็นเพื่อน เราก็เห็นความเคลื่อนไหวของคนทั่วโลกนะ มันก็ดีอย่างหนึ่ง เราไม่เหงา ถึงเราอยู่แต่บ้าน ถึงเราจะกักตัวเองอยู่แต่ในบ้านเราก็ไม่เหงาเนาะ อืมหมดแล้วแค่นี้ผัก อืม กินให้มันหมดปะ กินคลายเครียด อ้วน ไปแล้ว บ๊ายบาย ดูแลตัวเองกันด้วยนะ